ก็สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่อง เซียนพันทางนะครับ วันนี้จะเข้าเล่นหมากรุกในเว็บ playok นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ไปในช่องหมากรุกไทยนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นอยู่ 935 คนนะครับ จะเข้าเล่นแบบแขกนะครับ กดที่หมากรุกไทยเลยนะครับ แล้วก็ไปที่แขกนะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นอยู่ประมาณเกมสัก10 นาทีนะครับเราจะนั่งรอก่อนเลยนะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ เวลาก็คือเอา10 นาทีนะครับ แล้วก็ ตั้งเสียงให้เสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะได้ยินตาผู้เล่นเดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ 1,210 แต้มนะครับ ก็ ชื่อของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตาม เว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้นะครับ หรือว่า ตามChrome Google Chrome ของเรานะครับ ถ้ามีหลายอีเมลหรือว่ามีหลาย หน้าเพจ Google มันก็จะ มีชื่อนะครับ มีหลายชื่อเข้าคะแนนก็จะเริ่มต้นที่1,200ตอนนี้มันเป็นห้องโต๊ะที่570 572ครับ อาจจะไม่มีเพื่อนเราเปลี่ยนห้องเลยนะครับ เราดูจำนวนคนก่อนนะครับ500มี173คน ไปห้อง400ขอนแก่นครับ สร้างโต๊ะที่ 10 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ผู้เล่นนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนเข้ามาแล้วครับเรตติ้ง 1,192 ครับ เรากดเริ่มเลยนะครับ จะเปิดหมากด้วย หมาก เป็นม้าโยงขวานะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกเกมจะเปิดม้าโยงขวานะครับ ดูลักษณะการเดินของ คู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ว่ามันเปิดได้ไหมบางที เราขึ้นมาโยงขวาก็ขึ้นไม่ทันนะครับ เราต้องดูว่า มันเปิดได้ไหม อันนี้เราเข้า เดินเข้า center เลยนะครับ center ก็คือ ตรงกลางกระดานนะครับ ซ้ายสี่ขวาสี่นะครับ ตรงกลาง ตรงหน้าเม็ดนะครับ หน้าขุนนี่แหละนะครับเป็น center แล้วก็ ขึ้นได้ไม่เสียเปรียบขึ้นไปเลยนะครับ ตัวไหนไม่เสียเปรียบนะครับ กินแล้วกินคืนได้มีตัวผูก มีโคนผูกเบี้ย แล้วก็มีม้าผูกด้านหลังอย่างนี้ครับ ก็เดินขึ้นไปเลยครับ กินไปธรรมดาครับแลกกันไม่เสียเปรียบเยอะ ครับ คือส่วนใหญ่ที่เล่นนี่ เวลาแพ้นี่จะเป็นลูกที่เผลอนะครับลูกที่เผลอ ก็คือโดนคน บีบบังคับกินนะครับ หมากดำยังขึ้น ขุนยังไม่ขึ้นมานะครับยังไม่เปิดทางขุนนะครับ หมากขาวเนี่ยขึ้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ เขาน่าจะ กินนะครับ เรากดขุนไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตำแหน่งขุนอยู่ ตรงเรือนี่นะครับ กินตัดไปก่อนก็ได้หนึ่งตัวนะครับ เราก็จะซ้อนเรือนะครับเข้าไปขู่ด้านขุน ข้างของขุนนะ ต่อกันนะครับเราซ้อนเรืออีกหนึ่งลำนะครับ อันนี้ปล่อยเขาแรกไปนะครับเม็ดตัวนี้ เราขึ้นม้านะครับ การขึ้นม้าก็ จะกินหาทางกินเบี้ยหน้าขุนเนี่ยครับ แต่ว่ามัน เนื่องจากว่าเพื่อนเขาผูก ทั้ง ขุนทั้งนี้ อันนี้เราแลกได้นะครับหมากนี้ แลกมากับ อะไรมากับ ม้าแหละครับเพราะว่าเขาป้องกันไม่เสียเรือเนี่ยเขาก็จะ ป้องกันนะครับ เขากินได้นะครับกินได้ วันนี้เขา ถอยก่อนได้นะครับ จะเล่นบูบูหน่อยก็ดันเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือเล่นแบบ บูแบบอะไรอะ บูแบบน้ำไหลไฟดับนะครับไม่ถอยเลย ถอยก่อนก็ได้นะครับมานี่ถอยมาเอามาขึ้นไปก็ได้ แต่ว่าเราดันขึ้นไปเลยนะครับ การเล่นก็ต้องประเมินคู่ต่อสู้ด้วยนะ จะเป็นแบบไหนแต่บางทีเขาพลาดไป บูมากไปก็โดน หมากดำนะครับ อันนี้เขาจะ กินเรือนะครับดันคนมากินเรือแล้วก็ เฉียงนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ เรือโดนกินนะครับ ขึ้นมานะครับหมากนี้ต้องขึ้นมาไปเพื่อจะดันเม็ดหน้าขุนนี่ครับเบี้ยหน้าขุนนะครับ เขาขู่กินเรือนะครับถอยนะครับหมากนี้ ถอยให้มันถูกตานะครับถ้าไม่ถูกตามันจะ อาจจะ ส่งผลได้นะครับ หมาก ลำน่าจะเอาเรือมา เลนกลางนะครับ อันนี้เอาขึ้นมานะครับยังไม่ขึ้นมาถ้าขึ้นมาจะสวยมากนะครับ ขู่ไว้นะครับขู่คุณไว้ มาแล้วครับหมากนี้ เราต้องหลบนะครับ หลบหลังม้านะครับ หลบติดเรือ ครับ อันนี้เขาจะ กินโคนนะครับถ้าเราดันขึ้นไปนะครับ โคนจีนเรากินเม็ด กินเรากินดันโคนได้นะครับ ดันโคนได้นะครับหมากนี้เพราะเรามีกำลังอยู่4ตัว เพื่อนมีกำลัง3ตัวนะครับก็แลกได้เขามีเรือมีม้ามีโคน แต่เรามีโคนมีเม็ด มีเบี้ยแล้วก็มีม้านะครับ เพื่อนไม่กินนะครับ เพื่อนไม่กินนี่เรากินนะครับ กิน เขาใช้ม้านะครับ จะบรรลุนะครับ เรา บอกให้ลุกไปก่อนนะครับตอนนี้คอจะแลก2-1นะครับ กินนะครับ จะมากินตัวไหนกินตัวนี้ครับลูกเรากินนะครับตัวนี้ นะครับ ดูว่าเพื่อนเขาจะใช้อะไรกินนะครับ โอ้หมากนี้หมากเรา เชิงเสียเปรียบเชิงหมากนะครับ ขึ้นไปกินก่อนนะครับโอ้หมากนี้ เขากลับตาเดิมหรือเปล่าเนี่ยเขาลุกนะครับ เรา ตามม้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะ ขึ้น มานะครับ ตอนนี้หมากอันตรายครับ เขาอาจ จะมาลุกได้นะครับ เบี้ยตัวนี้ เราหลบนะครับ ไม่หลบนี่ ไม่มีตาไปนะครับถ้าเดินหน้าไปเนี่ย เป็นตาเรือนะครับ ถ้าหลบไปถ้าเราเดินหน้าไปนี่มันเป็นตาเรือแล้วดันไปหลังโคนนะ ดูว่าเขาจะหงายไหมครับ ถ้าเขาหงายเนี่ยเราก็ได้ลูกขาดแต่ถ้าเกิดเขาไม่หงายเนี่ย เราก็จะเอามากินนะครับ ม้าเนี่ยคือกินแรกม้าไปเลยนะครับกินแบบ กิน ลูกไปหนึ่งครั้งครับอันนี้คือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรถ่วงเวลาเฉยๆนะครับไม่ได้แต่ก็ได้ประโยชน์ได้กินเบี้ย นะครับ จริงๆเนี่ย เขาการกังวลว่าเราจะไป เพราะอันนี้เราลุกแรกออกเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราก็ คือเราจะไปลุกอะไรครับเราจะไป บุกนะครับ ก็ ดันไปเลยครับ ก็เอาเวลาเอาชนะเวลาก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเอาชนะเวลาก็ได้ นะครับอันนี้คือจะกินแลกมา 2-1นะครับ ก็ดูเวลาด้วยนะครับเวลาเล่นใน playok อ่ะเวลาไม่ได้สนว่าหมากไล่จนไม่ไล่จนนะครับดูที่เวลาหมดไม่หมด จะไม่เหมือนในเว็บของหมากรุกขั้นเทพนะครับอันนั้นคือหมากไม่พอไล่จน ถึงเวลาเราจะ ชนะเขาก็ให้เสมอนะครับอันนี้กินนะครับ กินนะครับ คราวนี้เราดันไปเลยนะครับมาเนี่ยเรากินเลยนะครับ เพราะว่า4 นาทีต่อ6นะครับ นี่คือวิธีการ เล่นให้ได้แต้มนะครับ เล่นให้ได้แต้มนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นหมากที่ สวยงามนะครับเอาชนะอะไรอย่างนี้ เป็นหมากที่เล่นให้มันง่ายๆสบายๆนะครับเล่นแบบ ชนะเวลาอะไรเงี้ย ครับ ไม่ต้องเดินให้มันนับก็ได้นะครับเดินไม่ต้อง ถ้ากินฟรีได้อยู่แต่ถ้าเกิดกินออกแล้วหมากมันไม่พอไล่อะเราไม่ควรจะกินออกนะครับ ก็ลุกไปฆ่าเวลาไปครับ ทีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 3-4 วินาทีนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะเอาเบี้ยมาลุกนะครับ เราถอยแล้วก่อนนะครับเราถอย ม้าก่อนนะครับเพราะเขาจะเอาเบี้ยมาลุกหน้าขุน ระหว่างขุนดำกับขุนขาว แทงลุกไปครับเพื่อไปหงายนะครับ เขาต้องเดินนี้ไปทางโทนนะครับถ้าเดินมาทางหน้าเบี้ยเราเนี่ย มันเสียเวลานะครับ เขาต้องเดินนี้ถ้าเดินมาหน้าเบี้ยเราใช้ม้าลุกอีกทีนึง ครับมันก็เป็นไล่ไปอย่างนี้ครับ ก็ไล่ไปครับ ก็ประมาณ3 นาทีนะครับ ถ้าจะกินคนก็ได้มีโอกาสเสมอสูงนะครับถ้ากินคนนะ เขาต้องเปลี่ยนตำแหน่งโคนนะครับถ้าเกิดจะมาลุกอะ แต่ว่าลุกก็ติดตามมาอีกมันไม่ได้อีก ทั้งสองตัวติดตามมาอีกครับทั้งหมดเลยครับ เราจะขู่กินโคนนะครับ ไม่กินนะครับ เราอันนี้ เขาจะเอาโคนมาลุกนะครับ เราถอยนะครับถอยนะครับ อีก2 นาทีนะครับ ถ้ากินฟรีมีโอกาสไล่จนแต่ว่าเป็นไปยากครับหมาก ที่จะกินฟรีนะครับ ก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับ ต่อไปเขาจะขึ้นขุนมาลุกขึ้นมาใกล้นะครับขุนมาติดเหมือนเดิม เหมือนรอบที่แล้วเหมือนตามเมื่อกี้เอาขุนมาติด ไม่ขึ้นเราก็ดันไปเลยนะครับดันไปเลยนะครับ การดันนี่ป้องกันขุนขึ้นนะครับ ก็ไล่ไปซ้ายขวานะครับดันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ลุกไปนะครับลุกขาทิ้งจังหวะไป มาก็เราก็ลุกคาดนะครับ ลุกคาดเราก็ ถอยอันนี้มา ก็จับกินไปเรื่อยๆนะครับมันนี้เขาก็ต้องป้องกัน เขาจะเอาคนมาผูกนะครับถ้าคนมาผูก ถ้าคนมาผูกเราขึ้นนะครับ เราเป็นห่วงเบี้ยตัวนี้นะครับ ก็ ถอยนะครับถอย ก็ถอยลงมาครับ ก็ถอยครับถอยลงมา ก็ถอยครับถอยเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ถอยครับผูกกันนะ เข้ามาแล้วก็ไปเข้าไปแล้วก็มาเนี่ยครับ นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ปล่อยเขาไปเรื่อยๆของเราครับ เขาจะมาลุกนะครับเราผูกไว้ก่อนนะครับ เดินหนีนะครับตอนนี้ เดินหนีไปเรื่อยครับ เขาอาจจะขึ้นขุนมาไล่นะครับ แล้วก็ ไปนะครับ ตอนนี้ขยับโคนมาลุกไม่ได้นะครับโคนไม่ได้นะ เดินอ้อมไปนะครับ ดันไปเลยนะครับ เดินไปเลยนะครับ เราก็ลุกไปเรื่อยครับ กับเวลาที่มีนะครับลุกไปเรื่อย ลุกไปเรื่อยนะครับ ก็ลุกไปนะครับ ลุกไปนะครับ ก็ลุกไปเรื่อยๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับเกม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันไป ที่เราไม่ขยับขุนเพราะว่าเราจะเอาขุนไม่โคนกับเม็ด ให้เขาขุดเดินขุนตัวเดียวนะครับเราไม่ให้เขาขยับโคนกับเม็ดนะครับ นี่คือหมากสำหรับเล่นเอาชนะเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดแรกก็คือเสมอนะครับ คือเสมอนะครับแรก ก็ประมาณนี้ครับถอยไป ถอยไปนะครับ ก็ลุกไปครับ ก็เดินไป เดินไปครับเรื่อยๆครับ เดินไปนะครับ ลุกครับ อันนี้เขาจะใช้ อันนี้มันลุกนะครับ ใช้โคนมาถอยหลังมาลุกกินเพื่อจะกินใช่ลุกครับเพื่อถอยหลังมาจะมากินเบี้ยหน้าคุณแล้ว อันนี้เราก็เดินไปนะครับ ก็เดินไปอย่างนี้นะครับ เดินไปเดินอ้อมไปก็ได้นะครับ เดินอ้อมไป เดินอ้อมไปนะครับ ลุกไปนะครับ เดินอ้อมไปอย่างนี้นะครับ เขาจะลุกนะครับ จังหวะนี้เราก็ถอยมานิดนึงนะครับ ก็ เดินมานะครับเดินไปเลยนะครับ เดินอ้อมไปนะครับไม่มีปัญหา เขาก็มาลุกอีกนะครับ แล้วก็ถอยหลังไปนะครับ ถูกินโคนนะครับมานี้ ก็ไม่เป็นปัญหาเดินไปครับ ก็ชนะครับชนะเวลานะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม